สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บหมอกอล์ฟครับนายแพทย์สิทธา ลิขิตนุกูล
หมอไอซ์ครับ นายภัทรพลทัพกฤษครับผม
พบกับเราสองคนก็ต้องพบกับรายการฮิตติดหมอครับวาไรตี้สุขภาพอารมณ์ดีนะครับ
ฮิตติดหมอนะครับ
ที่ให้คุณผู้ชมทุกท่านเข้ามาร่วมแจมกับเราได้ที่เบอร์
ศูนย์สองหกสามหกแปดหนึ่งสามสี่ถึงห้าครับผม
ครับผมเพิ่งผ่านพ้นช่วงเทศกาลของวันแม่ไปนะครับน้องไอซ์พาคุณแม่ไปเที่ยวที่ไหนครับ
ใช่ครับ ไม่ได้พาไปไหนเลยพี่กอล์ฟโทรไปสุขสันต์วันแม่อย่างเดียว
อ่าอยู่ไกลกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่แต่สำหรับพี่ก๊อฟนี่
สำหรับพี่กอล์ฟล่ะพาคุณแม่ไปไหนมา
พาคุณแม่ไปรับประทานอาหารที่ร้านนี้เลยครับ ไปรับประทานแล้วเขาก็จะมีถ่ายรูปเป็นที่ระลึกให้ทุกปีเลยนะครับอันนี้ดีมากเลยนะฮะก็จะเห็นว่าแต่ละปีเนี่ยหมอกอล์ฟเริ่มป่องขึ้น
อ๋อ น่ารักมากเลยครับ ใช่ครับ
ป่องขึ้นป่องขึ้น
เรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เรื่อยๆนะครับสำหรับคุณลูกแล้วเนี่ยนะครับ วันแม่มีปีละหนึ่งหน
ครับผม
นะครับแต่สำหรับคุณแม่เนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆวันของคุณลูกเป็นวันของคุณแม่หมดเลย
อาใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรักคุณแม่เนี่ยอย่ารักแค่วันที่ สิบสอง สิงหานะครับรักคุณแม่รักทุกๆวัน
รักทุกๆวันนะครับ ใช่ครับผม
นะครับ วันนี้ก็เลยอ่าใช่แล้วนะครับ
วันนี้รายการของเรามีธีมอะไรครับพี่ก๊อฟ
ใช่เราก็เลยมาเสนอในตอนที่ชื่อว่าสุขภาพของแม่ครับ อยากให้คุณแม่มีสุขภาพดีทั้งกายทั้งใจนะครับอยากให้คุณแม่ทุกๆท่านมีความสุขด้วยนะครับผม
ครับผม นะ ช่วงฮิตติดจอวันนี้มีอะไรครับ
ฮิตติดจอครับ คราวที่แล้วเรามีละครล้อเลียนเนาะจากน้องทีมเงาะป่านะครับ ที่มหาวิทยาลัยสารคามก็ส่งมาตอนเหล็กไหล
อา
คราวที่แล้วได้ดูแค่ intro ไป
ครับผม
คราวนี้ดูกันแบบเต็
เต็
มๆเลยนะครับอ่ะแล้วมาต่อด้วยฮิตติดกระแสนะครับ
มๆอา ฮิตติดกระแส ครับผม
อยากให้คุณแม่เนี่ยสุขใจใช่ไหมครับ ก็ต้องพาคุณแม่ไปเที่ยวผ่อนคลาย
ครับผม
นะครับทีนี้เที่ยวอย่างไรให้ปลอดภัยเดี๋ยวปรึกษาพี่ตำรวจท่องเที่ยวกันดีกว่านะครับอ้าวแล้วฮิตติดใจละไอซ์
อาน่าสนใจมากครับ ฮิตติดใจนะครับเราดูแลสุขภาพใจไปแล้วจะมาดูแลสุขภาพกายกันครับพี่ก๊อฟวันนี้เรามีน้ำค้างบริสุทธิ์จากธรรมชาติ
อ่า ครับ ครับ
ที่ให้คุณประโยชน์มากกว่ามาแนะนำให้คุณผู้ชมกันครับ
กินแต่น้ำอย่างเดียวเหรอ
ไม่ครับเรามีข้าวมาด้วยครับเป็นข้าว้ทิพย์ครับผมวันนี้ใช่
โอ ครบเลย ทั้งข้าวทั้งน้ำรับประทานเสร็จแล้วถ้ามีปัญหาสุขภาพฟันล่ะ
ช่วงฮิตส่งท้ายของเราครับ
ครับ
จะมาดูแลสุขภาพฟันของคุณแม่ว่าถ้าคุณแม่เป็นฟันคุดต้องทำอย่างไรครับผมพี่ก๊อฟ
ครับ โอ้โหดีมากเลยอย่างนี้อย่ารอช้าเลยครับ เข้าสู่ช่วง
ฮิตติดจอเลยครับ
ครับ อย่างไม่รอช้านะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถดูคลิปนี้แล้วก็โหวตให้กับน้องๆทีมเงาะป่านะครับจากมหาวิทยาลัยสารคามได้
ครับ ใช่ครับ
เพื่อที่จะเป็นหนึ่งในคลิปที่ได้รับเงินรางวัลมากสุดถึง ห้าหมื่นบาทจากโครงการฮิตติดจอในใจคุณนะครับ
หมื่นบาทใช่ ฮิตติดจอในใจคุณ
ไม่รอช้าครับไปลองชมคลิปล้อเลียนละครเรื่องเหล็กไหลกันได้เลยครับ
นี่เฮีย พอจะมีของดีที่เด็ดๆให้เพื่อนผมอ่ะเอาไว้ป้องกันตัวไหมเฮีย
เอาแบบตีรันฟันแทงไม่เข้า อยู่ยงคงกระพัน มหาอึดอะเฮีย
เฮ้ย
มหาอุด
นี่ไง ของที่พวกมึงกำลังถามหา
นี่มันอะไรเหรอคะเฮีย
เหล็กไหล
เฮ้ยเหล็กไหล
สุดยอด นี่แหละที่ผมกำลังตามหา
ธูปเก้าดอกเฮ้ยเทียนเก้าเล่ม เช้าให้ข้าว เย็นให้น้ำบอกเหล็กไหลเอ้ย
เอ้ย
อยู่กับพ่อเถอะลูก เหล็กไหลเอ้ยอยู่กับแม่เถอะลูก แค่เนี้ยฟันก็ไม่เข้าแทงก็ไม่ทะลุ ใครก็เอามึงไม่ลง
นี่มันขนาดนั้นเลยเหรอเฮีย
ถ้ามึงไม่เชื่อเดี๋ยวกูลองให้พวกมึงดูเดี๋ยวมึงก็รู้เฮ้ยว่าเหล็กไหลมันเป็นยังไงพวกมึงตั้งใจดูดีๆนะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
เฮียกำลังจะทำอะไรเนี่ย
จะแทงให้มึงดูไหมว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า
โอ้ยเฮียแทงไม่เข้าหรอกรถสักมาเต็มหลังเนี่ย
เฮ้ยนึกว่าจะแน่ ไอ้แท้ก็ปอดแหกดีว่า
โหมึงลองไหมไหนแชมป์
นี่นี่มึงท้าหัวบูนี่มึงท้าหัว
เออกูท้ามึงแล้วมึงกล้าวะล่ะ
กูไม่กล้าทำไม แน่จริงแทงอยู่พึ่งเนี่ย
โอ้ยถ้ากูแทงอีพึ่งเดี๋ยวแม่งก็ท้องหรอก
อืมเอาเนี่ย เดี๋ยวกูลองให้พวกมึงดูเอง พวกมึงเลือกเอาเลย ว่ามึงจะแทงตรงไหน กูพร้อมแล้ว
มันจะดีเหรอเฮีย
อืม มาแทงมาเลยอืมแทงมาเลย กูเป็นอะไรไหม แทงให้มิด โอ๊ย นี่ว่ามึงจะเอาหรือเปล่าวะ
ขอคิดดูก่อนนะเฮีย
เออ ถ้ามึงก็ดูไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูมา
แล้วเฮียจะไปไหนอะ
ไปทำแผล
เอาเฮียไปโดนอะไรมา
ผมโดนแทงครับหมอช่วยผมด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมช่วยคืออันดับแรกถ้าแผลที่โดนแทงจากของมีคมแบบนี้ให้กดห้ามเลือดไว้กดไว้แบบนี้นะเฮียเรารีบไปโรงพยาบาลหรืออีกกรณีหนึ่งขอมีดนะครับ อีกกรณีหนึ่ง ถ้ามีดยังติดอยู่แบบนี้อย่าดึงออกนะครับให้เรารีบไปโรงพยาบาลเลย ถ้าเราดึงออกแบบนี้มันจะทำให้แผลเปิดและเลือดออกมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น เสียไปเหมือนเดิม ไปโรงพยาบาล
มีไอเดียดีๆ อย่ารอช้าครับ ส่งคลิปเข้ามาล้อเลียนละครสุขภาพนะครับ แล้วก็แฝงสาระเรื่องสุขภาพเนี่ยนะครับ ชิงเงินรางวัลมากถึง
ห้าหมื่น บาทครับผม
รายละเอียดเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท หมอก๊อฟ ดอท คอม หรือ Facebook คุณหมอก๊อฟคุณหมอสตอรี่ครับช่วงนี้พักความสนุกไว้สักครู่ก่อนนะครับ
ครับผม
พี่ตำรวจท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ ช่วงนี้พักเบรกสักครู่ครับ